พี่น้องครับตอนนี้แฟนคลับบ้านฮักของน้องเพลงพิมรดานะครับกำลังร่วมมือร่วมใจกันส่งพลังเชียร์ให้น้องเพลงพิมรดานะครับ
ค่ะ
ได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่ ให้ได้เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเปิดโหวตตั้งแต่วันที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิปิดโหวตอีกสามมื้อนี่เองวันที่ยี่สิบ
ใช่
เนาะแล้วที่นี่คะแนนของน้องเพลงนะ กาแฟนคลับก็ซอยโหวตเด้แต่ว่าก็ยังบ่ได้ทันได้ติดคะแนนหนึ่งในสิบเลยแม่นบอสาวกุ๊ก
ซอยโหวต อ่าแฟนใช่ แฟนคลับก็โหวต พยายามช่วยกันโหวตอยู่ทุกวันทุกวัน
อืม
อ่า
อืม แล้วที่นี่ก็สิมีบางคอมเมนต์คือจังถามเขามาคือกันว่าถ้าสิเอากระแสเอาเรื่องว่าเพลงดังอีหลีเนี่ยน้องเพลงก็เป็นหนึ่งศิลปินที่มีผลงานเพลงดังนะ
ใช่ ที่กระแสก็ยังติด
อ่า
ติดหู
อืม
เท่าถึงมือนี่ห้อยใจบังไฟแสน
แมน อืม
คนก็ยังเอาไปลองอยู่ตลอดค่ะพี่น้อง
แมน อ่ะยอดวิวตอนนี้ก็ทะยานขึ้นนะครับตอนนี้สามสิบสามล้านทะยานขึ้นสู่สามสิบสี่ล้านวิวแล้วนะ
สามสามล้าน ค่ะ
ถือว่าเพลงของน้องก็ดังแฟนคลับของน้องก็มีอยู่ทั่วประเทศแม่นบอ่
ใช ใช่
แล้วเข้าไปเห็นในกลุ่มบ้านฮักเพิ่นก็บอกว่าร่วมใจกันส่งโหวตให้น้องเพลง
ใช่
อ่า
แมน
เนาะส่งโหวตให้น้องเพลง
เพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกสามวันค่ะพี่น้องก็คือ
อืม ก็อยากให้น้องได้รับรางวัลอยากให้น้องติดอันดับประสันทอ
ใช่ อยากให้น้องติดอันดับแมน
อืม บ่อยากให้เขาว่าได้อยากให้น้องติดอันดับนี่
อ่า อ่า
นี่แฟนคลับบางคนก็บอกว่านี่ ต้องโหลดแอปลูกทุ่งก่อนนะคะเสร็จแล้วค่อยลงทะเบียนเข้าไปโหวตให้น้องเพลงเยอะๆนะคะอืม
อ่า บางคน บางคนโหลดโหวตบ่บ่เป็นเขาไปแอปจังใดจังใดหมองใดสินะ
อืม อืม
ก็เขาไปทางเพจก่อนเนาะ
นี่ อยู่ในกลุ่มบ้านฮักน้องเพลงเพิ่นเพิ่นมีวิธีโหวตอยู่นะครับอยู่ในกลุ่มบ้านฮักเลยเนาะอืม
อ่า อ่าอยู่ในกลุ่มบ้านฮักอ๋อ เดี๋ยวเขาจะแจ้ง
อืม
ว่าให้โหวตยังไง
นี่โหวตให้น้องเพลงพิรดานะคะขอบคุณจ้า
อ่า อ่า
แฟนคลับก็บอกว่า
ช่วยกัน
ช่วยกันดันให้น้องติดอันดับให้น้องขึ้นอันดับจ้าอืมนี่
อ่า ค่ะ อ๋อ อันนี้เขาเขาชี้แจงในเรื่องเอ่อบอกวิธีโหลด
อืมบอกวิธีโหวตเนาะ
บอกวิธีโหวต อ่า
อืม
ฟังน้องเพลงคนเดียวคร
ฟังน้องเพลงคนเดียว
ั บอืม
คือคือรักน้องเพลงคนเดียวอืม
ใช่โหวตให้อีหลาหน่อยทุกวันได้นะคะ ปิดรายการทิ้งไว้ทั้งวัน เปิดรายการทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้สะสมแต้มใหม่
อืม อืม
อ่า เพราะว่าแต้มน่ะ หนึ่งนาทีได้หนึ่งแต้มเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ชั่วโมงหนึ่งก็สิได้หกสิบแต้มมือหนึ่งมีสี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะแม่นเปิดไว้นะ
อ่า เปิดวนได้เลยโหวตให้น้องเพลงแล้ว
อืม
อ่าอยากจะเข้าไปแต่ทำไม่เป็นบางคนก็ทำไม่เป็นค่ะ
อืม อืม
ก็เข้าไปที่ อ่า เพจอันนี้ก็ได้นะ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเลยก็ได้เนาะเพราะว่าเขาจะมีแอปค่ะพี่น้อง
อืม
แอปให้ลงทะเบียน
แม่นครับ อีหลี
อ่า ถ้าจะเข้าไปโหวตจริงๆ
อืม
ค่ะ
อ่ะมาขออัปเดตคะแนนกันแน่
อ่ะ
อ่ะอัปเดตงานก่อน
อัปเดตงานนะ วันนี้น่ะน้องไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี เพลงใหม่คู่กับพี่ไม้ อัดเพลงคู่ครั้งแรกด้วย หรือว่า
ซื้อเพลงหยัง
อ่า มาครัวเขาบอกอยากได้หัวบอ
อยากได้ผัว อยากได้ผัว
อยากได้หัว นี่ๆที่เพิ่นเอาลงหมู่บ้านนี่เนาะ
อืม
ว่าน้องเพลงจะไปทำอะไรมาดูคลิปนี้ก็คือล่าสุดก็ไปอัดเพลง
อืม
กับเป็นเพลงเพลงแรกที่เขามาอยู่กับแม่แพ้วบอ
อืมแมน
อ่า เพิ่งจะทำเพลงออกมาใช่ไหมเพิ่งจะได้
อืม เป็นเพลงคู่ด้วย
มีโอกาสอ่าได้ทำเพลงเพราะว่าช่วงนั้นก็เดินสายตลอดเนาะอ่าช่วงนี้ก็คือจะอ่างานวงใหญ่
อืม อืม
งานวงใหญ่ก็จะแบบไม่ค่อยรับแล้วเนาะที่แม่แพรวออกมาแจ้งก็คือจะงะรับแต่ว่าเออไปน้ำพับน้ำบาร์น้ำหลานอาหารรับอืยู่อ่าเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนแล้วไงมันจะปิดฤดูกาลด้วยค่ะพี่น้องก็รอชมเพลงใหม่น้องเพลงกับพี่ไมค์เร็วๆนี้เพลงคู่กันด้วยค่ะ
อืม อ ม อืม ครับ อืม อื ม
อ่า
เพลงเพลงเนี่ยได้ยินแพ้วพราวเว้าอยู่มื้อนั้นเพิ่นบอกว่าเป็นเพลงที่ทำไว้นานแล้วใส่ไกด์เสียงไว้นานหลายปีแล้วห้าหกปีแล้วมั้ง
อื ม อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วที่นี่พอมื้อหนึ่งเพิ่นบอกว่าเห็นน้องสองคนนี่ยืนอยู่เทิงเวทีคู่กันแล้วโตส่ำกัน
อ๋อ อ่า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 
ใส่สุดคล้ายๆกันก็สิเป็นนาตาฮักเพราะว่าตัวหุ่นเหินอะไรอย่างเงี้ยเท่าๆกันอ่าแล้วก็อายุก็
อ่าตัวหุ่นเท่ากัน ไล่เลี่ยกัน
ไล่เลี่ยกัน แล้วเป็นเพลงเนี้ยเป็นเพลงสนุกนะเป็นเพลงเต้นมันๆเลยล่ะ
อืม อ่า แมนเพลงมัน
อืม
เพิ่นกะได้ลองให้ฟังอยู่จักหน่อยนี่แหละแฟนคลับก็อยากให้ดังให้ปังให้คือเพลงพอใจบั้งไฟแสนเออขอให้ดังปังๆตามตามมาเลยนะแฟนคลับก็รอฟังกันค่ะสองสาวน่ารักมากลูกสาวรอฟังค่ะสองสาวนี่แฟนคลับกลับมาให้กำลังใจอันนี้เราก็ดูในเพจน้องเพลงเนาะ
อืม อืม อื ม อือฮึ อืม
เพจน้องเพลงพิมรดาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลก็ยังเป็นแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจอยู่นี่น้องก็ไปถ่ายคู่กันนะคะพี่น้อง
อือฮึ ครับ
นี่ไงเออเออสูงเท่ากันเลย
อ่าหุ่นเท่ากันแม่แพ้ว่ามือไหนว่าหุ่นเท่ากันใส่สุดออกมา
กับน้องไมค์ อืม เท่ากันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันกับเป็นตาฮักว่าสั่น
อ่าก็เลยมอบเพลงนี้เพิ่นเป็นเพลงคู่กัน
ตึกอืม อืม
อืม
มารอบเบิ่งความปังเลยพี่น้องครับ
อ่าเราก็รอดู อ่าก็รอดูเนาะเพลงที่คู่กับแม่จินก็ปล่อยออกไปกี่วันแล้วอัปเดตดูซิบ่าวโจ้ตอนนี้ได้ยอดวิวอยู่ที่เท่าไหร่อัปเดตยอดวิวหน่อยอ่าฮักคนหมดใจร้องคู่กับแม่จิน
อืม อืมอัปเดตไหมอัปเดตไหม หาคนหมดใจ ตอนนี้อยู่ที่อ่าเจ็ดวันอยู่ที่สองแสนวิวสองแสนหกหมื่นวิว
สองแสนหก ค่ะ
สองแสนหกหมื่นวิวยังติดยี่สิบสี่ในมาแรงอยู่นะครับอืม
ยี่สิบสี่มาแรงค่ะยังติดมาแรงอยู่ค่ะพี่น้องเขาไปฟังดูๆจังสิได้ติดหูเนาะพี่น้องเนาะอ่า
ครับแมนครับ
เพลงนี้ก็ล่าสุดของน้องเพลงแล้วก็เพลงที่กำลังถ่ายวันนี้ก็คือเพลง
อืม อยากได้ผัว
อยากได้ผัวอ่ารอเลยค่ะพี่น้องอ่ะเปาโจ้อัปเดตหน่อยคะแนนผลโหวตเป็นยังไงบ้างใครอยู่
อืม ครับผม อ่ะ
หนึ่งในสิบบ้าง
อือฮึ อ่ะลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมได้ออกมาอัปเดตคะแนนกิจกรรมล่าสุดเนาะ
ค่ะ
ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กสองพันยี่สิบสี่นะครับประจำวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ค่ะ
โดยท่านสามารถร่วมสนุกการโหวตศิลปินที่คุณชื่นชอบให้เป็นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ให้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้นะครับโดยใช้คะแนนจากการฟังที่เราเขาบอกไปวันนี้แหละเนาะอืม
แมน จากการฟัง
ทุกหนึ่งแต้มเท่ากับหนึ่งคะแนนแล้วก็หนึ่งร้อยแต้มโอ้ยทุกการฟังหนึ่งนาทีเท่ากับหนึ่งแต้มหนึ่งร้อยแต้มเท่ากับหนึ่งโหวต
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าถ้าใครกรอกข้อมูลใหม่เนาะผู้ลงทะเบียนใหม่ก็จะได้ไปเลย
อืม
หนึ่งพัน แต้ม ก็คือคุณก็สามารถเอาแต้มนะไปโหวตให้ศิลปินที่คุณชอบอย่างเช่น
อืม อือฮึ
บ้านฮักน้องเพลงกลุ่มบ้านฮักน้องเพลงก็คือโหวตให้น้องเพลงเลย
อื ม
อ่ากิจกรรมก็ได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ จะถึงนี้
อืม
ก็เหลือเวลาอีกสามมื้อบ่าวโจ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม
อ่ะคันร่วมมือนี่ก็สิเป็นสี่อืม
รวมมือนี้สี่ อ่า
อ่ะ
ก็คือย้ำก็คือเฉพาะทางแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเท่านั้นค่ะ
Network นะครับผมสามารถเข้าไปโหลดได้ทั้ง
ค่ะ
ทั้งใช้อ่า Android iOS ก็โหลดได้ iPhone ก็โหลดได้นะอ่ะ
iOS โหลดได้ทั้งสองใช่
อัปเดตคะแนนล่าสุดนะครับผมน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอยู่ในอันดับที่
ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
มีคะแนนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด คะแนนครับ อันดับที่สองเออเออเปอร์เซ็นต์ขออภัยนะครับ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ อ่าเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
น้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับอยู่ที่อันดับที่สองนะครับ มีคะแนนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันดับ สาม เป็นนุ่นดำดงนะครับ มีคะแนนอยู่ที่ สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ครับ อันดับ สี่ เป็นน้องซีแกรมนะครับโตเกียวมิวสิกมีคะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันดับที่ ห้า คือลีโออาทิตย์นะครับ มีคะแนนอยู่ที่ห้าเออสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สามจุดห้า
อันดับที่หก
ค่ะ
นะครับ นุกธนดลครับ
นุ ค่ะ
มีคะแนนอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ เป็นเพชรคทาวุฒิครับ
เอสเรา
มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์อันดับที่ แปด นะครับ เป็นนันอนันต์นะครับ มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อันดับที่ เก้า นะครับ เป็นแอมชนทิชาครับ
แอป
มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อันดับที่ สิบ นะครับ คือสอนรามน้ำเพชร มีคะแนนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด คะแนน และคนที่ไม่มีรายชื่อในนี้ก็แสดงว่าคะแนนก็ยังไม่ถึงในติดหนึ่งในสิบ
ค่ะ ยังไม่ถึง หนึ่งในสิบอ่า
เนาะเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องครับ แฟนคลับของน้องเพลงพิมรดา ที่กำลังฟังอยู่
ค่ะ
ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะผลักดันให้น้องเพลงพิมรดา
ติดหนึ่งในสิบอ่า
ติด อืมให้คะแนนมีคะแนนขึ้นมาแน่
ติดอันดับใช่ก็ยังก็ยังพอมีหวัง เพราะว่าเหลืออีก
แมน
สามสี่วันกับวันนี้ค่ะพี่น้อง
อืม ซอยกันเข้าไปโหวตให้น้องเพลงกันหลายๆนะครับผม
ก็ยัง ใช่
อืม
อ่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เหลือไม่กี่วันก็ต้องช่วยกันแชร์
อืมแล้ว
ช่วยกัน
ถ้าเราจะโหวตจริงเราก็พลิกขึ้นมาได้นะเนาะเผลอๆติดหนึ่งในสามก็ทำได้นะเนาะคำเป็นแฟนคลับแบบเขาเอ่ยว่าตั้งใจกันซอยกันขึ้นมาอืม
แมน อ่า อ่า ตั้งใจเฮ็ดอ่าค่ะ อ่ะ
อ่านี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเป็นการอัปเดตผลคะแนนโหวตของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่
ใช่
นะครับ แล้วก็เป็นอัปเดตงานของน้องเพลงพิมรดาแล้วก็อย่าลืมเนาะรอฟังเพลงใหม่ของน้องเพลงพิมรดาที่จะลองคู่กับพี่อ่าไม้
ไม่
ก็คือเพลงอยากได้ผัวน่าจะเร็วๆนี้แหละเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้สาวกุ๊กเคมาราชบาวโจดีไซน์สองเฮาสองคนกับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ คลิปหน้าค่ะสวัสดี